กองทัพสหรัฐกำลังส่งกองเรือรบไปสนับสนุนอิสราเอล ตอนนี้กองเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2กำลังมุ่งหน้าสู่อิสราเอลแล้ว ตามหลังเรือ USS Gerald R. Ford ที่ลอยลำอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก การส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดในโลกไปอิสราเอลถือเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางการรบของสหรัฐ เรือรบลำนี้บรรทุกลูกเรือได้ 5,000 นาย และขับเคลื่อนด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ บรรทุกอากาศยานทางทหารได้กว่า 75 ลำ รวมถึงเครื่องบินรบหลายลำ กองทัพสหรัฐได้ให้เหตุผลว่านี่เป็นปฏิบัติการเพื่อยับยั้งภัยคุกคามต่ออิสราเอล ในเวลาเดียวกันกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ที่อิหร่านให้การสนับสนุนได้ปฏิบัติการโจมตีหลายระลอกตามแนวชายแดนเลบานอน ส่วนอิหร่านก็ขู่ว่าจะเปิดแนวหน้าสู้รบแห่งใหม่กับอิสราเอล เรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 ของสหรัฐ ชื่อ USS Dwight D. Eisenhower ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เช่นเดียวกับลำแรก มันบรรทุกลูกเรือได้ 5,000 นาย และอากาศยานมากกว่า 60 ลำ เรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองลำยังมาพร้อมเรือยิงขีปนาวุธและเรือพิฆาตอีกด้วย